เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญพบกับคุณธนัญญาการจนารักษ์หรือโค้ชพี่กบของเราค่ะเชิญค่ะ
ขยันผิดที่ สิบ ปีไม่มีโอกาสรวย ขยันที่ The Gems หนึ่งปีคุณรวยแน่นอนค่ะ สวัสดีนะคะ โค้ชกบนะคะ ธนัญญาการจนารักษ์ค่ะ โอ้โห ไฟลุกๆมาเลยค่ะ วันนี้พวกเราได้ฟังนวัตกรรมแล้วใช่ไหมคะ ฟังแผนแล้วใช่ไหมคะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลยค่ะ ธุรกิจ The Gems เป็นเครื่องมือที่พลิกชีวิตให้กับทุกๆคนได้อย่างแน่นอนเลยค่ะ พี่กบนะคะทำ อ่า The Gems มาเนี่ยก็ตั้งแต่รุ่นแรกๆเลยนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็ขึ้นตำแหน่ง ที จี ทู Million คือผู้ที่มีรายได้ สอง ล้านนะคะ ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปีเองนะคะ เห็นไหมคะว่าเมื่อตะกี้โค้ชนัทบอกว่าลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวนะคะ เก็บเกี่ยวตลอดชีวิต เราลงทุนนะคะ แค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน เนี่ยถือว่าน้อยมาก กับรายได้ หนึ่ง ปีที่สามารถทำให้เรามีรายได้ สอง ล้านบาทเลย ทุกคนอยากได้ไหมคะ ถ้าอยากได้กดเลขหนึ่งมาเลยค่ะ รัวๆเลยค่ะ อยากได้ สอง ล้านไหมคะ สุดยอดมากๆเลยนะคะ อ่า วันนี้นะคะ พี่กบเป็นใครมาจากไหน ทำไมถึงมาทำ The Gems ถามว่าธุรกิจแบบนี้พี่กบชอบไหม ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ได้ชอบ เพราะว่าทำงาน เดอะเจมส์ เนี่ย หลายอย่างมากเลย ชอบคำคมที่บอกว่าขยันผิดที่ สิบ ปีไม่มีโอกาสรวยแน่นอนเลยนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ พี่กบก็ทำอุตสาหกรรมนะคะ ห้าโมงเย็นมาเปิดร้านน้ำชานะคะ เสาร์อาทิตย์ก็ขายของทำสลัดส่งนะคะ ขายโอ้ยทำทุกอย่างที่มันเป็นเงิน ที่ให้มันได้เงินทำทุกอย่างหมดเลย แต่งานหลายๆอย่างเนี่ยเลี้ยงเราไม่ได้เลยค่ะ สุดท้ายนะคะ เป็นหนี้หลักล้านต่อเดือนนะคะ แต่เป็นหนี้หลักล้านต่อเดือนไม่ได้ทำ ไม่ได้มาจากธุรกิจที่เช้ากินค่ำเลยนะคะ ตอนนั้นพี่กบเป็นหนี้หนักมาก เหนื่อยมากนะคะ ก็หันไปเล่นการพนันนะคะ ตอนนั้นนะคะ ก็เปิดโต๊ะบอล ทำโต๊ะบอลเองมาเป็นสิบสิบปีเลยนะคะ สุดท้ายและตอนแรกๆก็รุ่งมากเลยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วคำว่าการพนันแพ้หมดเลยค่ะ แม้กระทั่งบ้านที่อยู่เนี่ยก็ไม่เหลือเลยนะคะ ตั้งจำนองจำนำกันหมดเลยนะคะณตอนนั้นพี่กบพูดคร่าวๆให้ฟังนะคะว่าพี่กบเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้เก่งนะคะ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้ร่ำรวย เป็นคนที่มีความอยากจะรวยในอนาคตในชีวิตฉันต้องรวยสักครั้งหนึ่ง ฉันก็เลยไม่เคยเลือกงานเลย เงินน้อยก็ไม่เคยหมิ่นนะคะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ได้เงินแต่ชีวิตนะคะ ดูสีหน้าพี่กบอยู่ค่ะ ยิ่งโซไม่มีเวลาได้แต่งตัวเลย นู่นนี่นั่นเลย เซลล์ในร่างกายเสื่อมไปเสื่อมมาจนสุดท้ายเป็นโรคเยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าไมเกรนเอ่ย ไม่ว่ากรดไหลย้อนเอ่ยนะคะ ริดสีดวงยังเป็นเลยนะคะ เพราะอะไรกินไม่เป็นเวล่ำเวลานอนไม่เป็นเวล่ำเวลาเวลานะคะ เพราะว่า ในหัวคิดแต่เงินอย่างเดียว นี่คือที่มาที่ไปนะคะ สุดท้ายนะคะ ในวิกฤตเราก็มีโอกาสดีๆมา ต้องขอขอบคุณโค้ชพี่ไบร์ทนะคะ คุณภาสกรทองหนูนุ้ยนะคะ ส่งหัวใจรัวๆให้โค้ชพี่ไบร์ทที่มาแนะนำให้พี่กบในวันนั้นนะคะ เมื่อตอนปี ห้าเจ็ด นะคะ นอนนานมากเลย พี่ไบร์ทมาแนะนำให้พี่กบตอนนั้นนะคะ ก็ตอนสี่ทุ่ม คิดดูสี่ทุ่มกำลังชงกาแฟมันๆ คนกำลังเยอะในร้านเลยนะคะ แต่ณวันนั้นก็ต้องขอขอบคุณตัวเองนะคะ ที่เปิดใจไปรับฟัง วันนั้นโค้ชพี่ไบร์ทได้แนะนำให้พี่กบฟังเหมือนที่ทุกคนกำลังนั่งฟังวันนี้ตั้งแต่หนึ่งทุ่มมาเลยนะคะ ตั้งแต่ห้า partner เอ่ยนวัตกรรมเอ่ยแต่ในหัวไม่ได้เข้าเลยนะคะ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวาเลย เพราะอะไรคะที่เราไม่รับฟังถึงนวัตกรรม เพราะตอนนั้นเราเป็นหนี้หนักมาก เป็นหนี้จากการพนันบอลเดือนละล้าน เป็นอยู่สองเดือนค่ะเลย stop นะคะ หักดิบเลยค่ะ เลิกเล่นเลยค่ะ ล้างมือในอ่างทองเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะไม่มีอะไรเหลือแล้วค่ะ แม้ที่ดิน แม้แต่บ้านที่อยู่ก็จำนองที่ดินจำนองธนาคารหมดเลยนะคะ เลยหักดิบเลยนะคะ และวันนั้นพอโค้ชพี่ไบร์ทนะคะ พูดถึงแผนการจ่ายเหมือนโค้ชพี่นัทพูดเมื่อกี้เลยค่ะ หูนี่ผึ่งเลยค่ะ มือที่เล่นมือถืออยู่ก็วางมือถือเลยบอกพี่มันได้จริงเหรอ มันได้จริง และมันได้เป็นวินาทีเหรอ มันได้จริงๆ แน่นะพี่ แน่ แล้วกี่วันคืนทุน อ่า มันเป็นคำถามที่ทุกคนอยากจะลง เอ็ม ดี แล้วทุกคนก็ไม่ได้มีเงินที่จะมาลงทุนถูกต้องไหมคะ เพราะวันนี้ถ้าเราหลังไม่ชนฝาหรือชักหน้าไม่ถึงหลัง ไม่มีใครเลือกหรอกค่ะธุรกิจแบบนี้นะคะ แต่ณวันนั้นกบอยู่ขั้นวิกฤตแล้วนะคะ ไม่เลือกมันไม่ได้แล้ว เพราะเราผ่านการลงทุนหลักแสนหลักล้านมาเยอะ กับการลงทุนเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน แนะนำเพียงแค่คนคนเดียวได้ หมื่นสองพัน ไหนจะได้ค่าคีย์อีก อุ้ยในค่าจับคู่อีก รวมๆแล้วแนะนำคนคนหนึ่งเนี่ยได้เกือบ สองหมื่น อ่ะ มันสุดยอดมากๆ ณ วันนั้นนะคะ ที่พี่กบตัดสินใจทำ โดยไม่ลังเลเลยค่ะ เมื่อโค้ชพี่ไบร์ทบอกว่าไม่ต้องขายของ ไม่ต้องสต็อกสินค้า แนะนำคนรับเงินเป็นวินาที พี่กบตัดสินใจสำเร็จกับธุรกิจ The Gems จริงๆเลย หลังจากที่สำเร็จจากธุรกิจ The Gems ผลลัพธ์จากการลงทุนเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน นะคะ พี่กบสร้างทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย ออกทีวีช่องห้าได้ไปเที่ยวต่างประเทศ เยอะแยะมากมายเลย ทำให้พ่อแม่พี่กบภูมิใจ โอ้โห วันนี้เป็นอะไรที่มันสุดยอดมากๆ อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ อ่า อ่า มือถือเฮง <laughs> เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ ที่ อยากสำเร็จในธุรกิจ The Gems นะคะ พี่กบลงทุนกับ The Gems เพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน อดทนลงมือทำเพียงแค่ สี่ห้า ปีเองนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการลงทุน บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ในราคา สาม ล้านกว่าบาท ซื้อบ้านราคา หก ล้านกว่าบาท ท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยมากกว่า สามสิบ ประเทศ มีรถป้ายแดงจากการลงทุน สี่หมื่นเจ็ดพัน ให้แฟนให้บ้านและก็ตัวเองนะคะ พ่อแม่ภูมิใจมีบ้านโอ้ยออกทีวีช่องห้า นี่คือสิ่งที่เราทำหลังจากลงทุนแล้ว สี่หมื่นเจ็ดพัน ทุกคนว่ามันสุดยอดไหมคะ ทุกคนอยากได้เหมือนพี่กบไหมคะ แล้ววันนี้พี่กบมั่นใจเลยค่ะว่าถ้าทุกคนตัดสินใจสำเร็จกับธุรกิจ The Gems ทุกคนจะได้สัมผัสชีวิตแบบพี่กบได้อย่างแน่นอน และวันนี้พี่กบอยากจะมาบอกว่าธุรกิจ The Gems ลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดชีวิตแถมคืนทุนได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะ วันนี้นะคะพี่กบอยากจะบอกว่าคำว่าธุรกิจนะคะขายตรงกับ ต่างกันอย่างไรนะคะ วันนี้เราเข้าเรื่องเลยทุกคนตัดสินใจแล้วนะคะ มาเป็น เอ็ม ดี มาสำเร็จกับธุรกิจ The Gems แต่ยังกังวลอยู่ว่าเฮ้ยมันต้องขายตรงหรือเปล่าเฮ้ยแล้วมันแตกต่างกับอีคอมเมิร์ซที่สมัยปัจจุบันนี้มันเป็น นะคะเรามาดู ธุรกิจแบบขายตรงที่มีเยอะมากมายในท้องตลาดนะคะพี่กบยกตัวอย่างเราขายน้ำชาถูกต้องไหมเปิดร้านขายกาแฟมันต้องขายเองวันไหนพี่กบไม่เปิดร้านขายเราไม่มีรายได้ยกตัวอย่างเลยเปิดร้านไม่ว่ากิจการอะไรก็ตามนะคะลงทุนประมาณ ห้าแสน บาทกำไรนะคะทุกๆอย่างแล้วรวมแล้วประมาณ เขาเรียกว่ามันไม่เชิงกำไรมันเป็นรายได้ที่เราจะได้อยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเราประมาณการว่าอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือรายได้ก็คือ ห้าหมื่น บาทใน ห้าหมื่น บาทเราสามารถเอาไปใช้อย่างตามใจได้ไหมไม่ได้เพราะเราต้องเอาไปลงทุนในสินค้าของเราที่หมดไปแต่ อีคอมเมิร์ซ ณ ปัจจุบันมันคืออะไรนะคะทำแค่ทำในมือถือแค่เครื่องเดียวอยู่ที่ไหนก็ทำได้โดยมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะมันเป็นระบบการขยายขยายหนึ่งแตกสอง สองแตกสี่ สี่แตกแปดไปเรื่อยๆยกตัวอย่างเห็นง่ายๆก็คือ ซี พี ขยายเซเว่นที่ตอนนี้เซเว่นแตกออกมาเยอะแยะมากมายเลยในแต่ละจังหวัดในแต่ละอำเภอ ซี พี เป็นคนขายระบบให้กับเซเว่นแต่เซเว่นทำหน้าที่ขายตรงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงการลงทุนเซเว่นแต่ละหนึ่งที่ใช้เงินในการลงทุน สามถึงห้า ล้านเยอะมากๆแต่กำไรของเขาน้อยนิดเดียวเองทำเลไม่ดีอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น แต่ทำเลดีๆอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะอ่า ทีนี้ถามว่าเซเว่นถ้าอย่างสามจังหวัดสามจังหวัดเนี่ยเกิดระเบิดเกิดเหตุความไม่สงบนะคะปิดไปสักหนึ่งอาทิตย์รายได้เขาเกิดไหมก็ไม่เกิดแต่ระบบอีคอมเมิร์ซของเราอยู่ที่ไหนสามารถทำได้หมดเลยนะคะวันนี้ถ้าเกิดพี่กบชวนให้ทุกคนมาทำธุรกิจอีคอมเมิร์ซในเครื่องมือที่เรียกว่า The Gems ลงทุนเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน แต่กำไร หนึ่งแสน บาทนะคะกับไปลงทุนเซเว่นที่กระแสกำลังมาแรงมากแต่ลงทุน สามถึงห้า ล้านบาทกำไร หนึ่งแสน บาทเหมือนกันทุกคนจะเลือกธุรกิจที่หนึ่งหรือที่สองคะ อ่า ทุกคนจะเลือกธุรกิจที่หนึ่งหรือที่สองคะ อ่า ลงทุนที่สองถูกต้องค่ะน้องเบส ลงทุนธุรกิจที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้พี่กบบอกว่า แสดงว่าทุกคนไม่ได้ฟังพี่กบแน่เลย อ่า ธุรกิจที่หนึ่งคืออะไรนะคะ ลงทุนกับเดอะเจมส์ถูกต้องไหม สี่หมื่นเจ็ดพัน แต่กำไร หนึ่งแสน บาทเหมือนกัน แต่ธุรกิจที่สองคือลงทุนที่กระแสแรงมาก ขยายเซเว่นนะคะ ลงทุน สามถึงห้า ล้านกำไร หนึ่งแสน บาทเหมือนกันนะคะ ทุกคนต้องเลือกธุรกิจที่หนึ่งถูกต้องมากเลยค่ะนะคะ เพราะอะไร เดี๋ยวพี่กบจะให้ดูว่ามันสามารถคืนทุนได้อย่างง่ายมากเลย เห็นไหมคะว่า วันนี้นะคะ เราเลือกลงทุนกับ The Gems เพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน สินค้ารับไปทันทีเลยค่ะ สามสิบหก กล่อง แล้วหน้าที่ของเราคืออะไรคะ วันนี้ทุกคนได้ฟังแล้วว่านวัตกรรมเลิศมาก แผนเลิศมาก เห็นไหมคะ การลงทุนเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน แต่เรามีทรัพย์สินเยอะแยะมากมาย เพียงระยะเวลาเพียงไม่กี่ปี เป็นเครื่องมือที่ร่นความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วแน่นอนจริงๆเลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะ อย่างโค้ชพินัทบอกว่าธุรกิจ The Gems นะคะ ทำการขยายเพียงแค่สองข้างคือซ้ายกับขวาเท่านั้นนะคะ ไม่ได้รอบตัวนะคะ แนะนำ เอ็ม ดี หนึ่งคน เพราะว่าวันนี้เราต้องการขยายธุรกิจ คนที่จะทำธุรกิจกับเราได้ก็คือคนที่ต้องการความสำเร็จนะคะ เลือกลงแพ็กเกจ Master Dealer นะคะ เท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะเป็นนักธุรกิจของเรานะคะ ทำการขยายสาขาของเราซ้าย หนึ่ง เอ็ม ดี ขวา หนึ่ง เอ็ม ดี แน่นอนเลยค่ะ วินาทีนั้นบริษัท The Gems ตอบค่า ค่าตอบแทนให้กับเราจากการแนะนำนะคะ หนึ่งคนเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท แถมให้ค่าคีย์อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหนึ่งคน ซ้าย หนึ่งคน ขวา หนึ่งคน รับค่าแนะนำ หนึ่งหมื่นสองพัน คูณสอง เท่ากับ สองหมื่นสี่พัน ขยายภาพขึ้นมาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นคนใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะคะ ค่าแนะนำคนละ หนึ่งพันห้าร้อย คูณสอง เท่ากับ สามพัน เห็นไหมคะว่า สองหมื่นสี่พัน บวก สามพัน สามารถรับเป็นวินาทีได้เลยค่ะ ตื่นเช้ามานะคะ ได้ค่าจับคู่อีก หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท รวมแล้วคือ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถ้าเรามีใจอยากสำเร็จจริงๆนะคะ คัดคนเกรด A ออกมา คนเกรด A คือคนที่ต้องการความสำเร็จเหมือนกับเรา เช้าหนึ่งคน บ่ายหนึ่งคน เพียงแค่วันเดียวคุณสามารถคุ้มทุนได้เลย แต่คุณยังไม่หลุดทุน เห็นไหมคะ แต่ถามว่าสินค้า สามสิบหก กล่องยังมีเหมือนเดิมไหม ยังมีเหมือนเดิม เห็นไหมคะว่าธุรกิจของเราสามารถคืนทุนได้อย่างวัน สองถึงสาม วัน เห็นไหมคะ ไม่เกิน สอง วันคุณสามารถคืนทุนได้เลยนะคะ อ่า หลังจากนั้นเมื่อเราคุ้มทุนแล้วแต่ยังไม่หลุดทุน เราทำยังไงดีล่ะ เพื่อที่จะให้ธุรกิจนี้เราหลุดทุนภายในวันถึงสามวัน วันแรกเราคุ้มทุนละเจอซ้ายเจอขวา วันที่สองเราไปคุยกับทางซ้าย เฮ้ย ลองนึกดูซิว่าตัวเองอยากจะช่วยเหลือใครบ้าง วันนี้แนะนำคนมาสองคน แนะนำมาเหมือนกับที่เราแนะนำเลย เราทำยังไง เราสอนเขาทำอย่างนั้นนะคะ ให้เขาเปิดคนสองคนขึ้นมาเหมือนกับเรา ข้างซ้ายเปิดคนหนึ่งคนนะคะ ทางซ้ายหนึ่งคน ทางขวาหนึ่งคน เขาก็จะมีรายได้ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แถมขึ้นตำแหน่งเพอร์ของบริษัทเดอะเจมส์เช่นเดียวกันนะคะ เป็นบันไดขั้นแรกเลย อ่า แล้วนั่นวันที่สองผ่านไปแล้วนะ วันที่สามเราไปคุยกับคนทางขวานะคะ ว่าวันนี้เธอตัดสินใจสำเร็จแล้วธุรกิจของเราต้องทำแบบนี้นะ เธอลองนึกดูซิที่จะช่วยเหลือใครได้บ้าง และใครที่อยากจะมีรายได้กับเรา เปิดรายชื่อมาสองคน ใส่ทางซ้ายหนึ่งคน ขวาหนึ่งคน เขาก็จะมีรายได้เหมือนกับเราหมดเลยค่ะ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แถมตำแหน่งเพอร์ของบริษัทเช่นเดียวกัน หลังจากที่ นะคะ หลังจากที่ว่าอ่ะเข้ามาดูแผ่นนี้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมคะว่า ซ้ายของเราเปิดสองคน ขวาของเราเปิดสองคน เราจะได้อะไร ทั้งทั้งที่เราไม่ได้แนะนำ เพราะไม่ได้เป็นคนของเรา ตื่นเช้ามาเราจะได้ค่าจับคู่ถึงสองคู่ คือ หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ คูณสอง เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ บาท ดูตัวเลขทางขวามือนะคะ แล้วลองรวมยอดกับคนที่เราแนะนำสองคน คือนายกนายขอนะคะ เราจะได้ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบ บาท ถือว่าหลุดทุนได้ไหมคะ ทุกคนคิดว่าหลุดทุนได้ไหมคะ ถ้าหลุดทุนได้กดเก้าให้หน่อยค่ะ อ่า เพราะสินค้า สามสิบหก กล่องเรายังมีเหมือนเดิมนะคะ เรายังมีเหมือนเดิม สินค้า สามสิบหก กล่องไม่ต้องขายแม้แต่กล่องเดียวค่ะนะคะ เก็บไว้กินเอง เก็บไว้ทำการตลาดให้ลูกค้าชิมดูนะคะ และทำการหมุนเวียน หลังจากนั้นเราคืนทุนเสร็จแล้วนะคะ ดู พอยต์ นี้เลยค่ะ ตั้งแต่ขีดเส้นใต้ลงมานะคะ ถ้าวันนี้ทางซ้ายแนะนำมา หนึ่ง เอส ทางขวาแนะนำมา หนึ่ง เอส เราไม่รู้ว่ามาจากไหน ถูกต้องไหมคะ แต่อยู่ใต้องค์กรเรา ตื่นเช้ามาบริษัทจับคู่ให้ทันทีเลยค่ะ หนึ่งคู่ สามร้อยสี่สิบ บาท แล้วเรานึกภาพตามเลยค่ะว่า ถ้าเกิดทางซ้ายมา สิบ คู่วันนั้นนะคะ หรือ สิบ เอส นะคะ ทางขวามา สิบ เอส เอา สามร้อยสี่สิบ คูณ สิบ ก็คือวันละ สามพันสี่ร้อย บาท โอ้โห ทำอะไรอีกคะ หนึ่งวัน สามพันสี่ร้อย บาท ตื่นมาก็รับเงินทันทีเลย แล้วให้นึกภาพว่าถ้ามันมาอย่างนี้ล่ะคะ ทุกๆวันในหนึ่งเดือนมีสามสิบวันนะคะ มันคือรายได้ หนึ่งแสนบาทต่อเดือนเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าวันนี้คุณไม่จำเป็นต้องจบสูง คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้แต่คุณก๊อปปี้และทำตามเราแค่นั้นเอง คุณก็สำเร็จเช่นเดียวกัน อ่า วันนี้นะคะ รายได้เดือนละหกแสนเกิดขึ้นอย่างง่ายๆแบบไหน ถ้าเกิดทางซ้ายเกิด หนึ่ง จี หรือคนที่ลง หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ทางขวาเกิดอีก หนึ่ง จี นะคะ ตื่นเช้ามาเราไม่รู้จักค่าแนะนำไม่เกี่ยวแน่นอน แต่ค่าบริหารทีมรับทันทีเลยค่ะ สองพันสี่สิบ บาท อ่า และถ้าทางซ้ายมา สิบ จี ทางขวามา สิบ จี เราไม่รู้จักเหมือนกัน ลองคูณดูค่ะ สองพันสี่สิบ บาทคูณสิบ เอา สองพันสี่สิบ บาทคูณสิบ นะคะ วันละ สองหมื่นสี่ร้อย โอ้โห มากมายเลยค่ะ แถมสุขภาพตัวเองก็ดีขึ้นด้วยนะคะ อ่า ถ้าเกิดวันนี้มีตำแหน่งสูงสุดเกิดขึ้นทางซ้าย หนึ่ง เอ็ม ดี ทางขวา หนึ่ง เอ็ม ดี แน่นอน ตื่นเช้ามารับทันที หกพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แล้วบังเอิญทางซ้ายได้จัดประชุม จี พี เอส ออนไลน์ เอช เอ็ม นะคะ วันนี้มา สิบ เอ็ม ดี ขวามา สิบ เอ็ม ดี โอ้โห ลองดูสิ มันคือวันละ หกหมื่น บาท เยอะมากๆเลยค่ะ มันเป็นไปได้ไม่มีเพดานกั้นเลย แล้วถ้ามันมาอย่างนี้หนึ่งเดือนเต็มๆล่ะคะ สามสิบ วันมันคือรายได้ หนึ่งจุดแปด ล้านบาท โอ้โห เดือนละล้านทุกคนอยากได้ไหมคะ เห็นไหมคะว่าเดือนละล้านในธุรกิจ The Gems มีคนได้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วเราสามารถสร้างอาชีพสร้างชีวิตของเราได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ เอาความมั่งคั่งไปสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าธุรกิจ The Gems นะคะ สามารถให้ เราได้อย่างรวดเร็ว วันนี้พี่กบเชื่อเหลือเกินว่าหากใครนะคะที่อยู่ในขั้นที่วิกฤตนะคะลำบากนะคะ ไม่ว่าทางด้านการเงิน ไม่ว่าทางด้านสุขภาพนะคะ ถ้าทุกคนได้จับธุรกิจ The Gems พี่กบเชื่อว่าสุขภาพก็ดีขึ้นด้วย เห็นอย่างพี่กบไหมคะ ไม่ต้องไปทำศัลยกรรมอย่างที่โค้ชพิสุบอกได้เลยค่ะ เพียงแค่ทานนวัตกรรมตัวเราก็จะสวยและไม่แก่นะคะ ปีนี้ก็ สี่สิบห้า แล้วนะคะ ถือว่ากับรุ่นเทียบเทียบกันนี้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่แก่ยังไม่เท่าไหร่ร่างกายเราก็แข็งแรงด้วย และวันนี้พี่กบเชื่อว่าถ้าทุกคนเป็นหนี้ทุกคนจับเครื่องมือที่เรียกว่า The Gems ทุกคนสำเร็จแน่นอนค่ะ ขอคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี โค้ชพี่เรคนสวยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะโค้ชพี่กบของ